ตรงนี้ อ่าไหล่ผมตีนผมนี่แหละค่ะเนี่ยคอช่วงนี้ อย่าบังค่ะอย่าบังอย่าบังเพื่อน ไปเปิดไฟหน่อยเปิดมันวิดีโอไม่เห็นเปิดไฟ
ควันนี่ควัน
ตรงนี้จะเป็นกระดูกสองชิ้นนะคะ
เปิดเลยสองปุ่ม
เส้นจะอยู่ระหว่างกระดูกสองชิ้นเขาเรียกสะพายแล่งนะคะตรงนี้
ไม่เกินกี่กี่นาทีนะมันถึงจะถ่ายได้ มันถึงจะส่งเข้าไลน์ได้
ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไร
การคำหาเส้นนะคะ
ขอโทษนะคะบอย
ตรงนี้ตรงบ่านี้จะเป็นกระดูกสองชิ้นนะคะ คนโบราณเขาเรียกว่าสะพายแล่งเพราะว่าเส้นจะอยู่ระหว่างกระดูกถ้าต่ำลงมานี่ไหปลาร้าพยายามเวลากดแล้วให้รูดหา หาให้ใช้สังเกตค่ะ
เป็นแนวร่องใช่ไหมคะ
อาจจะเริ่มตั้งแต่ที่ต้นคอนะคะให้วางมือตรงเนี้ย จุดที่หนึ่งอย่ากลั้นหายใจนะคะ จุดที่สองรูดมา จุดที่สามจะชิดร่องกระดูกพอดีนะคะ ตรงเนี้ยกลับมาจุดที่สอง กลับมาจุดที่หนึ่ง
สองค่ะ
แต่ละจุดนับสิบนะคะแต่ถ้าลูกค้าเป็นมากให้นับเพิ่ม ถ้าพี่วางมืออย่างนี้ถ้าเจ็บพี่จะกดแต่ถ้าอย่างนี้เวลาเจ็บก็พี่ไม่กดมันจะโล่งนะคะ คำหาจุดก่อนนะคะคำหาจุด แบ่งให้เท่ากัน ถ้ามาด้านหลังมากก็ไม่ได้ไปข้างหน้ามากก็ไม่ได้ต้องลูดมันจะเป็นร่องอ่าจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม แล้วก็ลูดกลับมาจุดที่สอง นิ้วนิ้วนิ้วบนนี้ไม่ต้องลงน้ำหนักน้ำหนักลงนิ้วล่างกลับมาจุดที่หนึ่ง เห็นไหมมือนิ้วบนไม่ต้องออกแรงออกแรงเฉพาะนิ้วล่างแต่เราประคองเป็นหลักนะคะอ่าต่อไปคอนะคะก้มคอนิดนึงค่ะ
ประคองไว้
ต่อจากนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นร่อง ตรงนี้อย่ากดนะคะแค่ประคองให้น้ำหนักลงหัวมือจุดที่หนึ่ง รูดขึ้นมาจุดที่สอง จุดที่สามตรงไหล่ผม กลับลงมาจุดที่สอง จุดที่หนึ่ง
หนูบอกไม่อยู่ที่สองข้าง
อยู่ระดับเดียวกันนะคะกลับมาจุดที่สอง อ่ะเงยหน้าค่ะจุดที่สามดันหัวแม่มือเข้าหากัน เสร็จแล้วยกศีรษะนะคะตั้งหัวมือขึ้น หลังจากนั้นก็จะมาคือยังไงพี่ หลังจากนั้นก็จะหัวมือยืดด้านหลังนิ้วกลางกับนิ้วนางกึ่งขมับ
อืม
นะคะ
อืม
พอกึ่งขมับเสร็จแล้ว ตรงนี้จะเป็นครึ่งสะบักนะคะ ระวางมือพร้อมกัน หรือจะวางทีละข้างก็ได้
การออกใช่ไหมคะ
อ่า งัดขึ้น แต่ถ้าระวางพร้อมกันนี่เราจะได้แรงนะคะ ตรงนี้ พอตรงนี้เสร็จแล้วตะกำคลายกล้ามเนื้อบ่าและลูบลงมาลักษณะนี้แล้วก็หลบนิ้วออกนี่ อ่า เอาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยแขน โอเค